การกระทำที่เป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง กรณีศึกษา ผู้สมัครหาเสียงโดยการระบุข้อความว่า จัดเต็มอุปกรณ์ที่ใช้ในงานศพส่งถึงที่ นายจีทำการหาเสียงโดยการระบุข้อความบนป้ายรถแห่ว่าจัดเต็มอุปกรณ์ที่ใช้ในงานศพส่งถึงที่ พร้อมจัดอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในงานศพส่งถึงบ้าน หรือสถานที่ทำฌาปนกิจทั้งที่วัดหรือป่าช้า กรณีนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง ห้ามมิให้มีการหาเสียงด้วยการเสนอให้ หรือสัญญาว่าจะให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะโดยตรงหรืออ้อมแก่ชุมชน กรณีนี้ศาลมีคำพิพากษา เป็นเรื่องนอกเหนือหน้าที่และอำนาจของเทศบาลตำบลที่กำหนดไว้ ในพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 จึงเป็นการหาเสียงด้วยการเสนอให้ หรือสัญญาว่าจะให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะโดยตรงหรืออ้อมแก่ชุมชน อันเป็นการฝ่าฝืนพรบการเลือกตั้งท้องถิ่น มาตรา 65 วรรค 1 วงเล็บ 2 อ้างอิงจากเรื่องจริง รู้แล้วโปรดเลี่ยง การกระทำที่เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง